รถเข้าใหม่ครับ Rare Item Toyota Camry Extremo ปี สองพันสิบห้า ราคาโคตรถูก ราคาโคตรโดนใจครับผม ห้ามพลาดคลิปนี้เลย สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมไอธอร์ออโต้กันอีกแล้วเหมือนเดิมนะครับ วันนี้เนี่ยผมมีรถเข้าใหม่ สวยๆนะฮะโครงสร้างเดิมๆ ราคาถูกๆ และที่สำคัญเป็นรุ่นพิเศษมานำเสนอนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับกลับมาพบกับผมที่เดิมนะครับ บริษัทธอร์ออโต้นะครับ ตั้งอยู่ติดถนนใหญ่สุวินวงศ์มีนบุรีกรุงเทพครับ เปิดทุกวัน เก้าโมงเช้าจนถึง หกโมงเย็นเลยนะครับสำหรับลูกค้าท่านไหนที่สะดวกเดินทางเข้ามาดูรถนะครับ ก็เข้ามาได้ตลอดเลยนะครับ ติดต่อเข้ามาได้เลยหรือว่าว่าหรือว่าจะ walk in เข้ามาเลยก็ได้นะครับ หรือว่าถ้าไม่สะดวกเนี่ยก็สามารถจับจองออนไลน์นะครับ add ไลน์ add เบอร์โทรกันได้นะครับผมนะเดี๋ยวพาน้องๆนะครับเดี๋ยวให้น้องๆเซลล์เนี่ยติดต่อกลับไปส่งรูปส่งรายละเอียดหรือว่าทำคลิปรีวิวให้นะครับผมเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับ เรามาดูรายละเอียดของเจ้า Toyota Camry สองจุด ศูนย์ จี Extremo คันนี้ครับ เป็นรุ่นพิเศษเพิ่งเข้าใหม่สภาพสดๆ ร้อนๆ ฝากระโปรงยังอุ่นๆ อยู่เลยครับผม คันนี้เนี่ยเป็นรถปี สองพันสิบห้า ต้องบอกว่าเป็น rare item นะฮะเป็น rare item นะครับ แล้วผมขายในราคาเพียง หกแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นครับผม ใครที่สนใจนะครับ รีบติดต่อมาเลย สีขาวมุกรถมือเดียวป้ายแดงคันนี้นะครับ เป็นรถบุคคลซื้อสดไม่วีแวตด้วยนะครับ ใครไวใครได้มาก่อนมีสิทธิ์ก่อนนะครับผมนะสำหรับคันนี้นะครับเป็น สองจุด ศูนย์ จี Extremo ครับ ปี สองพันสิบห้า เปลี่ยนโฉมหน้า Minor Change เรียบร้อยนะ เป็นปีแรกที่เขาเปลี่ยนโฉมมานั่นเองนะฮะกระจังหน้าเป็นโครเมียมสวยๆ แบบนี้นะครับ ป้ายทะเบียน สี่กไก่วแหวน สี่หนึ่งแปดห้า กรุงเทพมหานครได้ป้ายนี้เลยนะสีขาวมุกสวยๆ เนียนๆ ครับ ชุดโคมไฟหน้าเดิมจากโรงงานแบบโปรเจคเตอร์ ตกแต่งด้วยไฟ Daytime Running Light นะครับผม แล้วก็มีไฟเลี้ยวเนี่ยอยู่ในโครมเดียวกันนะฮะด้านล่างตกแต่งด้วยไฟตัดหมอกครับ แล้วก็มีเซ็นเซอร์ด้านหน้าให้ สอง จุด และที่สำคัญแน่นอนนะครับ ตัว Extremo เนี่ยเป็นตัวพิเศษนะพิเศษยังไงนะครับ อย่างแรกเลยนะฮะลูกค้าจะเห็นว่าจะมีในส่วนของอ่าสเกิร์ตนะครับ รอบตัวรถสปอยเลอร์ด้านหลังนะครับ และก็ลายล้อแม็กที่เป็น two-tone นะเป็นเอกลักษณ์ของรุ่น Extremo เท่านั้นนะครับ ถึงจะได้นะครับผมสำหรับลายแบบนี้นะครับสำหรับในส่วนของตัวล้อแม็กนะครับ ตัวนี้เนี่ยถ้าเป็นรุ่น standard โรงงานเนี่ยจะเป็นขอบ สิบหก นะ แต่ว่าตัว Extremo เนี่ยเขาทำมาให้เป็นรถดูทรงสปอร์ตมากยิ่งขึ้นนะครับ ตัวล้อแม็กเนี่ยเลยได้เป็นขอบ สิบเจ็ด นั่นเองนะครับ เป็นแม็ก two-tone ปัดเงาลายเป็นเอกลักษณ์ล้อแม็ก ห้า รูนะฮะ ได้ดิสเบรก สี่ ล้อ ระบบเบรก เอ บี เอส ครับผม ส่วนคันนี้รัดด้วยยาง Bridgestone Ecopia ครับ ปี สองพันยี่สิบ สัปดาห์ที่ สาม นะ ดอกยางก็ถือว่ายังโอเคอยู่ตอบโจทย์นะครับ วิ่งประมาณ หนึ่ง ปีเนี่ยไม่น่ามีปัญหานะครับ ในเรื่องของตัวยางนะครับ แล้วก็ โครงสร้างก็เดิมๆเลยนะครับ เดิมขนาดไหนนะครับ ตัวรถเนี่ยผมยังไม่ได้ล้าง ยังไม่ได้ทำความสะอาดเลยนะฮะ ส่วน คิ้วนะครับ ทั้งสี่มุมประตูติดให้เรียบร้อยนะฮะ ส่วนฟิล์มก็ติดให้เรียบร้อยภาษีพรบผมต่อให้ใหม่นะครับผมกระจกทุกบานมีตาปั๊ม toyota เป็นกระจกเดิมแท้จากโรงงานนะครับ ไม่เคยแตกหรือว่าเคยเปลี่ยนนะครับผม ส่วนมือเปิดเนี่ยเป็นแบบ Smart Entry ครับกุญแจเป็นตัวรีโมท Smart Keyless นั่นเองนะครับผมมีดอกสำรองให้นะครับผมสำหรับคันนี้ นะฮะส่วนภายในครับแน่นอนนะฮะรถทรงสปอร์ตแบบนี้ก็ต้องเป็นโทนสีดำล้วนนะครับผมและตกแต่งด้วยลายไม้ครับคันนี้เป็นเบาะหนังปรับไฟฟ้าคู่หน้าเบาะตรงรุ่นนะครับจะเป็นสีดำเดินได้ด้วยตะเข็บสีแดงครับส่วนเสา บีก็เดิมๆเลยน็อตเนิร์ดนะครับด้านบนด้านล่างไม่มีแกะสติกเกอร์ติดมาจากตัวรถนะครับสภาพสมบูรณ์นะแผ่นเพจเดิมโรงงานครับไม่มีรอยชำรุดเสา เอ เดิมครับน็อตไม่มีแกะครับบอกเลยว่าคันนี้สีเดิมๆสีบางๆครับสวยๆเนียนๆเลยนะฮะผมใครสนใจสอบถามเข้ามาได้ครับด้านหลังกว้างๆนะดูนะฮะได้พงได้พรมเรียบร้อยนะครับคันนี้นะครับเนียนๆสวยๆกริบๆเลยใครไว้ใครได้ครับ สองจุดศูนย์ จี EXTREMO รุ่นพิเศษเครื่องยนต์เบนซินไม่เคยติดแก๊สไม่เคยดุมแก๊สรถบุคคลมือเดียวป้ายแดงครับผมซื้อสดไม่มีแวต หกแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะครับใครไว้ใครได้จริงๆคันนี้ผมบอกเลยว่าแตะล้านไม่นานอย่างแน่นอนนะฮะแตะล้านไม่นานอย่างแน่นอนก็ต้องบอกว่าคันนี้เป็นรถบุคคลมือเดียวป้ายแดงนะครับซื้อสดไม่มีแวตใครไวใครได้นะครับผมสำหรับคันนี้บอกเลยว่าคันนี้แตะล้านไม่นานอย่างแน่นอนนะเผลอๆลูกค้าบางท่านนะครับที่เพิ่งแวะเข้ามาดูคลิปนะครับตัวรถคันนี้อาจจะไม่อยู่ให้แล้วก็ได้นะครับยังไงก็สอบถามกันเข้ามาแล้วกันนะครับมาดูด้านหลังกันครับผม ด้านหลังเดิมๆสีเนียนๆครับไม่มีเพี้ยนนะสีเดิมจากป้ายแดงครับไม่เคยทำสีเลยสำหรับคันนี้นะด้านหลังสวยมากครับฝาท้ายเดิมครับผมชุดโคมไฟท้ายเดิมโรงงานทั้งสองฝั่งครับไฟท้ายเนี่ยเป็น แอล อี ดี นะฮะไฟเลี้ยวไฟถอยจะเป็นหลอดไส้นะครับด้านหลังมีเซ็นเซอร์ให้สี่จุดเหมือนเดิมครับคันนี้เป็นตัวหัวฉีด ดี โฟร์ เอส แล้วเรียบร้อยนะครับโลโก้ที่ติดมากับตัวรถเนี่ยสภาพสมบูรณ์นะฮะ EXTREMO สวยๆแบบนี้เลยพร้อมกับชุดแต่งสเกิร์ตหลังนะครับที่ตกแต่งด้วยไฟทับทิมทั้งสองฝั่งและก็สปอยเลอร์ตูดเป็ดด้านบนสวยๆเนียนๆแบบนี้ครับส่วนกระจกด้านหลังก็จะมีไล่ฝ้ามีไฟเบรกดวงที่สามครับผมแล้วก็ตัวฝาท้ายก็เปิดจากรีโมทได้เลยนะฮะมาดูห้องเก็บของกัน กว้างๆเนียนๆแบบนี้รถสวยครับพรมสวยนะไม่มีรอยชำรุดนะครับส่วนโครงสร้างด้านล่างเลยนะครับเครื่องมือแม่แรงยางอะไหล่ครับอุปกรณ์พื้นฐานติดมากับตัวรถครบถ้วนยางอะไหล่ของตัว EXTREMO ได้เป็นล้อแม็กลายเดียวกับด้านนอกขอบสิบเจ็ดเหมือนกันนะครับผมนะส่วนโครงสร้างด้านล่างก็ สวยๆแบบนี้เลยครับผมรอยซีลรอยเชื่อมเดิมครับไม่มีแกะถอดไม่มีรอยเจาะตัวเครื่องตัวถังครับไม่เคยติดแก๊สไม่เคยดมกาวนะฮะสำหรับคันนี้นะครับผมสภาพก็ดิบๆอย่างนี้เลยนะครับผมยังไม่ได้ทำการสปาหรือว่าทำการล้างนะครับผมสำหรับคันนี้นะก็สวยๆเนียนๆเลยนะครับส่วนโครงสร้างนะครับรอยซีลรางน้ำเดิมเม็ดอาร์ตเดิมสวยงามครับฝากระโปรงท้ายเดิมนะสีไม่มีผุไม่มีกร่อนนะครับรอยซีลสวยๆเนียนๆนะเล็บจิกเข้าสวยๆแบบนี้เลยทั้งสองฝั่งครับใครหาอยู่ด่วนเลยนะครับมีกล้องถอยหลังติดมากับตัวรถด้วยนะเดี๋ยวเราไปดูภายในตัวรถคันนี้กันครับผม โอ้โห เอาตรงๆนะกลิ่นหอมนะครับกลิ่นหอมเลยนะครับ ก็ต้องบอกว่าเจ้าของเก่าเนี่ยค่อนข้างดูแลดีนะคันนี้สวยเนียนกริบเลยนะครับ เลขไมล์เท่าไหร่เอ่ยอันนี้ผมก็เห็นพร้อมลูกค้านะ โอ้โห เอ้าใครว่าคุ้มไม่คุ้มอ่ะไมล์เก้าหมื่นหกพันหกร้อยแปดโลนะครับผมไมล์เดิมไมล์แท้ตรวจสอบได้ครับคันนี้ประวัติศูนย์นะฮะสวยมากนะครับสวยมากนะฮะ ไหนเนี่ยเอาดูดิเนี่ยลูกค้าเพิ่งเข้าศูนย์ เนี่ยอันนี้คือรอบล่าสุดนะใช่ไหมเก้าหมื่นหนึ่งพันเนี่ยเออรอบล่าสุดนะครับผมก็เข้าศูนย์โตต้านะครับโตต้าเท่านั้นนะถึงจะได้ที่คล้องแบบนี้นะครับถ้าเป็นถ้าไม่ใช่ศูนย์เนี่ยจะเป็นแบบอื่นนะก็เออรถเข้าศูนย์ตลอดครับสวยตัว Extremo สวยๆเลยครับเบาะปรับไฟฟ้าคู่หน้านะ แผงประตูเนี่ยเป็นโทนสีดำตกแต่งลายไม้ครับกระจกเป็นออโต้หมดแล้วนะฮะกระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้าระบบ park sensor ครับ บี เอส เอ็ม แจ้งเตือนกันลื่นไถลครับมีให้ครบส่วนอันนี้เป็นปุ่มอะไรผมไม่แน่ใจนะครับ นะส่วนคอนโซลด้านหน้าเนี่ยก็จะเป็นโทนสีดำตกแต่งลายไม้ครับหน้าจอของเดิมโรงงานนะเป็นเครื่องเล่นตัว เจ บี แอล ด้วย นะฮะมีระบบนำทางนะสำหรับรุ่นนี้นะครับตัว Extremo นะฮะ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม เอ็ม พี สาม เชื่อมต่อบลูทูธได้ครับพวงมาลัย multifunction นะครับมีอ่า Paddle Shift นะครับมี cruise control นะครับด้านซ้าย control เครื่องเสียงเครื่องเล่นครับผมด้านขวา control หน้าจอนะแล้วก็ใช้รับสายวางสายโทรศัพท์ครับส่วนแอร์เป็นออโต้ดูโอห้องซ้ายและขวาเรียบร้อยม่านหลังไฟฟ้ามีให้นะครับผมแล้วก็ช่องชาร์จไฟอยู่ด้านล่างครับช่องเสียบสาย เอ ยู เอ็กซ์ ยู เอส บี นะครับผมส่วนเกียร์เป็นเกียร์ออโต้ ซี วี ที นะครับแบบขั้นบันไดนะรุ่นนี้ตอนปี สองพันสิบห้า ยังไม่ใช่ตัวเกียร์ถุงนั่นเองนะครับผมแต่ก็ได้เป็น ซี วี ที แบบขั้นบันไดเรียบร้อยตกแต่งลายไม้ครับมี คิว ไอ Charger Wireless ครับอยู่ตรงกลางเหมือนเดิมครับช่องเก็บของนะแล้วก็ที่พักแขนก็สภาพสมบูรณ์ครับผมส่วนเบาะก็หนังเดิมโรงงานครับไม่มีรอยฉีกขาดร่องรอยการใช้งานมีบ้างเล็กน้อยครับตามปีกแก้มนะครับผมภายในสะอาดสะอ้านครับผมเบาะปรับไฟฟ้าคู่หน้านะมีร่องรอยเจอเจอมาบ้างเล็กน้อยครับแต่ว่าตัวฝ้าเดิมนะไม่มีรอยขาดนะครับผมไม่มีรอยอ่าร่องรอยของการฉีกขาดนะครับหรือว่ารอยผุรอยอ่าน้ำซึมน้ำซึมอะไรไม่มีนะครับผม แล้วก็ในส่วนของด้านหน้าก็ มีที่บังแดดนะแล้วก็มีกระจกให้นะครับเป็นไฟออโต้ด้วยด้านบนก็จะเป็นอ่าช่องเก็บแว่นนะครับส่วนด้านหลัง ส่วนด้านหลังครับผมมาดูกัน โอ้โห กว้างๆ เนียนๆ นิ่มๆ ครับผม คันนี้นะ มีแอร์ตู้หลังพร้อมครับ ตกแต่งลายไม้นะครับ ที่พักแขนใหญ่ๆ สวยๆ เนียนๆ แบบนี้นะครับ ช่องเก็บของด้านหลังเปิดปิดได้เหมือนเดิมครับ แล้วก็แอร์ตู้หลังนะ อย่างที่ผมบอกคันนี้เป็นแอร์ dual zone นะครับ ด้านหน้าด้านหลังนะ แล้วก็ตัวไฟเนี่ย สองแผนที่เนี่ยก็มีให้สองห้องครับ ด้านหน้าด้านหลัง ด้านหลังกว้างครับพรมสวยๆ แบบนี้เลยนะครับ อันนี้รถยังไม่ได้ปรับสภาพนะ ผมบอกก่อนว่ารถยังไม่ได้ปรับสภาพนะ สภาพสดๆ เดิมๆเลยนะครับ Camry รุ่นนี้เนี่ยก็ต้องบอกว่าในประเทศไทยเนี่ยผลิตออกมานะครับ น้อยมากนะครับ น้อยมากนะ แล้วก็ราคาดีด้วยนะ หกแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน นะครับสำหรับ Extremo เนี่ยตอนป้ายแดงเปิดตัวประมาณล้านสามนะครับผมราคาก็หายไปกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลย ใครสนใจสอบถามได้นะครับ เบอร์โทรใต้คลิปนี้ครับ ธอร์ออโต้ตั้งอยู่ติดถนนใหญ่สุวินทวงศ์ มีนบุรีกรุงเทพครับ เปิดทุกวัน เก้าโมงเช้าถึง หกโมงเย็นนะครับ รีบมาดูรถด่วนนะครับผม ไปดูห้องเครื่องกันครับผม โอ้โห เครื่องยนต์เนียนๆครับ เครื่องยนต์เนียนๆนะครับคันนี้เป็นเครื่อง สองพัน สี่สูบเดิมโรงงานครับผม คันนี้นะเป็นเครื่อง วี วี ที ไอ ดับเบิลยู นะครับ คันนี้นะแรงม้าเนี่ยอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อย หกสิบเจ็ด แรงม้าหรือเปล่านะ ถ้าผมจำไม่ผิดนะ ถ้าผิดขออภัยนะครับ ก็มาดู body ห้องเครื่องเดิมๆครับ ห้องเครื่องที่ยังไม่ได้ทำการสปา ยังไม่ได้ขัด ยังไม่ได้ล้างนะครับผมดูได้เลย เนียนกริบครับผม ฝุ่นฝนไม่มีนะ ดูสวยๆ เนียนๆ แบบนี้เลย ไม่มีคราบขี้โคลนคราบขี้ไคลเลยนะครับ เครื่องยนต์เดิม รอย mark รอยแต้มสีเม็ดอาร์ตชัดเจนครับ รอย คิว ซี สวยๆ นะฮะ เบ้าโช้คหัวเดิมครับผม น็อตเนิร์ดรอย คิว ซี ชัดเจนนะฮะ สวยๆ แบบนี้ คานด้านในเนียนกริบ ฝากระโปรงเนียนกริบครับผม แก้มซ้ายขวาของเดิมหมด ไฟคู่หน้าเดิมโรงงานครับ คานหน้าเดิมแท้ศูนย์นะฮะ ระบบเอก เอ บี เอส ครับ ด้านซ้ายด้านขวาไล่มาเลย นะฮะ ฝากระโปรงเดิมๆ ตาปั๊มสวยๆ แบบนี้นะครับ แผงชนงฉนวนกันความร้อนนะครับ ของเดิมโรงงานหมดครับ ใครที่สนใจหรือว่ากำลังตามหาอยู่ครับสำหรับ Toyota Camry สองจุด ศูนย์ จี Extremo นะฮะ ปี สองพันสิบห้า หกแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน ครับ สนใจสอบถามกันเข้ามาได้เลยสำหรับวันนี้ผมไอธอร์ออโต้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ